ถ้าไม่มีเอลโมนี่ เสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
ผมไม่งั้นอีเมมต้องเข้าเรื่องเองอ่ะฉันคือฉันเข้าข้างเขานะสิ
ฮึบ ว้าย สองตัวขดอยู่
yimyam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาโชว์ตุ๊กตา ของหนูยิ้มหนูแย้มที่มีทั้งหมดนะคะ แต่เอ๊ะ ตอนนี้นักแสดงหายไปไหนแล้วเนี่ยคะ อุ้ย ว้ายอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาดูดีกว่าเนาะมาดูตรงนี้กล่องอุ้ย ใครเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ตุ๊กตาหัวหนูแย้มเหรอเนี่ย
จะเอ๋
อุ้ยเจ๊ นี่คือตุ๊กตาคลังตุ๊กตาของหนูยิ้มหนูแย้มทั้งหมดนะคะ มีอะไรยังไงบ้างหวัดดี
หวัดดีนี่คือบ้านของหนูยิ้มนะ
อ๋อบ้านของหนูยิ้มเหรอคะ
นี่คือใบเนื้อด้วยนะ
โอ้มีเนื้อด้วยเหรอคะ
แซลมอนด้วยนะ
อ๋อมีแซลมอนด้วยเหรอคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นพริก อุ้ย ไอ้โหมาเนี่ยโห หนูยิ้มหนูแย้มแนะนำหน่อยสิคะว่าตุ๊กตาของหนูยิ้มหนูแย้มอะค่ะ มีอะไรยังไงบ้างมันคืออะไร โหเทลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห
ทำไมเทใส่ตัวเองอะ
เต็มไปหมดเลย
ยิ้ม ยิ้มออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้
อะไรอะ
ฮิปโป ของเธอ
ฮิปโปเหรอคะ โอ้โห ดู ดูคลังสมบัติของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะเป็นตุ๊กตา
ต่อยี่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 
ต่อยหมดหรือยังคะ โอ้ อะเปิดฟักทองดูสิคะว้าย
ลักเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์ มีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะคะ
เปิดฟักทองดูสิ
เปิดฟักทองเหรอคะ ฮึบ ว้าย มีงูสองตัวขดอยู่
ปลา มือปลา
เป็นงูปลอม มีอะไรอีกคะ โอ้ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ว้ายงูหลาม
ข้าวโพดปลาล่ำ
งูหลามมองไม่เห็นเลยเลย ใช่ไหมว้ายจริงๆด้วย
หวัดดีถั่วน้อยอยู่ที่มือของหนูแยมเองไอ้ถั่วน้อยของหนูแยมหายไปไหน
จริงๆด้วย โอ้ยถั่วน้อย อ๋อ มันคือเล่นยังไงคะ มันเล่นยังไงคะ
เม็ดถั่วอันเนี้ยมัน
อ๋อ มันเป็นถั่วลันเตา
จะมีรูปถั่วอยู่ในนี้
อ๋อ น่ารักค่ะ
เรียงตามลำดับที่การยิ้มของมัน
อ๋อ เรียงการลำดับยังไงล่ะคะ
ปากค่ะ ใหญ่กลางเล็กเล็กกลางใหญ่
เสร็จแล้วแล้วก็ปิดซิป นี่เป็นถั่วลันเตาเลย
ข้าวโพ ด
เอาดูปิดซิปนะ
บุบุบุ
นี่ปิดซิป
หาที่ไทยไม่มีนะได้จากญี่ปุ่นมา
อ๋อ ตัวไหนคะ อ๋อ หนูยักษ์นี่ไง
เอ้ยแม่หวีเจ๋งไหมเมื่อกี้แม่หวีมองไม่เห็นน่ะ
ได้จากญี่ปุ่นนะหนูยักษ์ อะไรหรอ
หนูยิ้มยอดแม่เหวขึ้นแล้วหนูกำลังทำแบบนี้พอดี แม่เหวมันมาเหมือนปึ้มตรงนี้เลย
อุ้ยเราอย่างนี้ดีกว่าไหมสมมุติเนาะ อันไหนที่โชว์แล้วมาวางตรงนี้ก่อน อ้าว
แฮมเบอร์เกอร์
อ่ากินแฮมเบอร์เกอร์นะ อ้าวขนมปัง อุ้ยทำไมไม่มีขาเนี่ย มันแรงสาบแฮมเบอร์เกอร์
ขนม ปัง
อ๋อ
ขนมปังแมลงสาบ
ขนมปัง อ๋อดูสิดูสิตรงนู้นน่ะมีอะไรโผล่มา
นอ
อุ้ยนอ
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ
หนูแย้มถือ
เอ้ยมีหน่อไม้ด้วย
ส้มกีวี
หื
พริกส้มกับอะไรอะมะนาว
ส้มกับมะนาวเหรอ
เลมอนเหรอ
อ๋อแล้วก็นี่อะไรคะเนี่ย
พริก
พริกอ๋ออันนี้เป็นมะระที่ขมๆมาค่ะเป็นหมวดผักค่ะ
ด้านในมีอะไรนะ
มีอะไรนะ
กระดาษทิชชู่
อุ้ยนี่เป็นอะไรเอ่ยใครรู้จักอ๋อมุ้ยเป็นเบคอน
เนื้อ เฮ้ยเป็นที่ดึงกระดาษทิชชู่ได้นี่ดึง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 อะ
อ่า ค่ะมีอะไรอีก
ข้าวโพด
อ๋อมีข้าวโพดเล็ก
มีปลา
ไหนมี
มีปลา
อันนี้ปลาค่ะโหปลาทูมีสองตัวเหรอคะอุ้ยรักกันปลาทูรักกัน
ปลาทู อันนี้ชื่ออะไรนะ
โหนี่ก็คืออะไรคะนี่ก็คือปลา
แม่อันนี้ชื่ออะไร
คนนี้คือหมันโถ
มันโถ
ค่ะ
ของยิ้ม
อ่ามีอะไรอีกคะ
แม่วีนี่กุ้งล็อบสเตอ
อ๋อมีปลาโอ้มีกุ้งกุ้งว้าวดูดิตามันกุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ
ร์ แมงสาบ
แมลงสาบค่ะ
ขาไก่
อะไรนะคะ
ขาไก่สองขา
ว้าวขาไก่อ้วนมากเลยอะ
หมดละ นี่สมมติว่าคือชักโครกแล้ว
อ่า
ลิงอึ
อ๋อ อุ๊บเป็นอึออกมาเลยเหรอคะอ๋อแล้วก็อุ้ยอะไรเกาะหนูยิ้มอะคะ
ถ้ากดตรงนี้มันมีปุ่ม
อ๋อกดตรงที่ท้องมันจะมีปุมีเสียงนะคะลองกดดูดิ
กดดูสิ กดดูสิ แม่ปุยดูหนูแย้มสิ
หนูแย้มไปมุดอะไรตรงบ้านนั่นน่ะ
มันมีตุ๊กตาในนี้อีก
มาแล้วมาแล้วโหมีมีตุ๊กตาในบ้านอีกนะคะดึงออกมาแล้วดึงขาออกมาเลยเนี่ยว้ายเป็นเจ้ายูนิคอร์นไงอุ้ยเจ้าแมวว้าว
มา
คืออะไรเหรอตัวเนี้ย
mermaid
เป็นตุ๊กตา mermaid น่ารักมากเลยค่ะ
ฟักทองผลเล็ก
ฟักทองผลเล็กค่ะ
นกฮูกนกฮูก
นี่ไหนคะ ว้าวนกฮูก
แมวเหมียว
แมวเหมียวค่ะ
ขนมปัง
โอ้ขนมปังให้แมวเหมียวกินหน่อยแล้ว งอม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 อืม
โพนี่
ว้าวมีโพนี่เหรอคะน่ารักแลบลิ้นใส่ด้วยอ่า โอ้โหยังเหลืออยู่เยอะอยู่เลยค่ะ
แตงโม
เอาแตงโมอุ้ยแตงโมจริงๆเหรอคะ
ว้า
โอ้แตงโมจริงๆด้วยว้าวมีแครอทด้วยไหนคะบรอกโคลีอ๋อนอนกลับหัวอยู่เลยอันนี้ไงบรอกโคลีไง
ว
โอ้นี่ก็ข้าวโพดค่ะ
มันต้องดูแบบนี้ มันจะต้องดูแบบไว้หน้ามันอยู่ไหน
ไม่เห็นเลยค่ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้หมา หมาเก่า
ไหนคะน้องหมา
แอลโมซื้อไปนานมาก
น้องหมามีเสียง เหรอคะ
พ่อซื้อนานมากแล้วไปดีเลยมีเอลโม
น่ารักมาก
ถ้าไม่มีเอลโมนี่ เสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่งั้นยิ้มแย้มต้องเข้าเรื่องเองอะ
อ๋อ ว้าว mermaid
ชิงกาเบลกับ mermaid
ค่ะตัวต่อไปค่ะอุ้ยนึงงูอ่ะตัวต่อไปค่ะ
โอ้โห ขโมยกล้องก่อนนะ
อุ้ยโดน
เย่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 
ขโมยกล้อง
เย่เย่เย่
เจ้าตัวน้อย
ตรงนี้มีปุ่มที่จะทำเสียง
อ๋อมันกดตรงที่ตัวของมันนะคะเจ้าตัวน้อย อุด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 อุ้ยเจ้าหมูแม่กับเจ้าหมูลูกอุ้ยดูดนมดูดนม โอ้โหดูดนมหน่อยดูดนม
เอ้ยมีเต้านมด้วย
ไอ้มีเต้านมด้วยโอ้ยมาแล้วมาแล้วดูดนมดูดนมเอาเจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูดูดนม อ้าวโมอาน่าทำไมไม่มีตาคะ ตรงไหนอะโมอาน่า เต้ สวัสดีโมอาน่า
มีสร้อยของโมอาน่าด้วย
ว้าวมีสร้อยโมอาน่าด้วยค่ะ
ถ้าใครถ้าใครดู ดูการ์ตูนโมอาน่าก็จะเห็นมาเอง
ค่ะว้าว mermaid น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ปุ่ม
ว้าวโอ้นี่คือไข่ดาวว้าวน่ากินมากเลยค่ะไอศครีมแมวเหมียวตัวยักษ์ค่ะอันนี้มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมา ส์ แซลมอน
ว้าวแซลมอนชิ้นโตโอ้อันนี้ก็ดูพุงขาดอีกละเจ้าฮิปโป อันนี้ก็เจ้าหมาอีกละโอ้โหหมาตัวหมาหลายตัวมากเลยค่ะโอ้นี่ตุ๊กตา
ดิน
โอ้นี่ดินสออีกแล้วเหรอคะ
สีชมพูค่ะนี่แมว
อุ้ยอ๋อใช่จริงๆด้วย
อัปปาก้า
ว้าวอาปาก้านี่เจ้าอาปาก้ามีแม่ทำไมไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อนี่ไงแม่อาปาก้าค่ะ
อันนี้อ่ะตัวนี้ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไทยนะตัวนี้ได้จากญี่ปุ่นเหมือนกันแต่
อันนี้ น้องหมาค่ะ นี่อัมอึ น้องหมา และสุดท้ายว้าว ไข่ดาวนั่นเอง
อย่าลืมถ่ายตรงนี้นะ
ว้าว โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่สุดท้ายคือเจ้านี่
ดูหนูยิ้ม อ้าวทาใส่ปลาละคะ <laughs> ดูหนูยิ้มเมื่อกี้หนูยิ้มกระโดด
ทำเป็นกองไว้ก่อนปุ้ม
โอ้โห
จะทำเป็นกองสูงๆไว้
โอ้เป็นกองใหญ่ๆเป็นกองหนึ่งสอง
เลย
สาม โอ้โห อ้าวยิ้มหนึ่งสอง โอ้โห หนึ่ง สองสามเร็วเร็วโอ้โห ระวังหัวชนตรงนี้ด้วยนะคะ ให้หนูยิ้มกับหนูแย้มเลือกมาหนึ่งหนึ่งอย่างที่ตัวเองชอบที่สุดในบรรดาตุ๊กตาทั้งหมดเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มเลือกก่อนนะตัวไหนตัวไหนตัวไหนใช่ไหมคะอ๋อหนูแย้มเจ้านกฮูกเหรอคะ
นี่
นี่ของหนูยิ้มเจ้าล็อบสเตอร์โอเคแล้ววันนี้เราจะเอาตุ๊กตาทั้งหมดนี้
มาโชว์
มาโชว์แสดงทำการแสดงโชว์ให้แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมนะคะระหว่างนี้ให้หนูยิ้มหนูแย้มจัดฉากเลยจัดฉากเอาตัวละครพวกนี้จะเป็นตัวละครของเรานะว้าว
ตอนนี้ยายก็จะเสร็จเรียบร้ แล้วนะคะ นี่ค่ะ
โว้จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่ปูอันนี้ยังเป็นคนเขียนชื่อแล้วตกแต่ง
ของหนูยิ้มหนูแย้มทำการ์ดเชิญด้วยนะคะ
ดูการ์ดของยิ้มสวยไหมคะดูการ์ดของแม่ปุ๋ยมันเหมือนไม่สวยดูสิมันไม่สวยเลย
สวยค่ะ
ดูระบายสีดูการระบายสี
ค่ะ อืมว้าวสวยงามมาก
ด้านนี้ยังทำผิด
อ๋อโอเคป่ะไปเชิญพ่อบอมขึ้นมาลงมาเร็ว
ว้าววันนี้ได้บัตรเชิญไปงานปาร์ตี้ด้วยจริงไหมลูกสาวนี่ไหนลูกสาวมีบัตรไหมโอ้ไปเราไปร่วมงานกันเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ บัตรค่ะ นี่เบบีลูกสาวของฉันเอง
เอ้าน้องเข้ามางานปาร์ตี้ด้วยนี่
โอเค ไหนคะให้ไปทางไหนคะ
มานี่ก่อนค่ะ
โอ้โหนี่งานปาร์ตี้เหรอเนี่ยโห
ไม่ใช่งานเขาเป็นโรงละครค่ะ
โรงละครเหรอ
โรงแสดงละครค่ะ
โอ้โห อ่ะโชว์เลยค่ะโชว์เลย
เจ้าแห่งผืนดินมีอยู่สองตัว อันนี้คือแม่ อันนี้คือลูก มีอาหารอยู่สามชิ้น ข้าวโพดกะหล่ำ อืม
มาละ
มะระพริก
โอ้
เจ้าแห่งนางฟ้าจะใหญ่ที่สุดค่ะ
โหเจ้าแห่งนางฟ้าอยู่ไหนเหนื่อยคะโว้เจ้าแห่งนางฟ้า
ไต ไต ไต
เฮ้ยเบบี เอาเบบีชอบไหมคะเอาจับดูจับดูโอ้ยกอดกอดกอดเอ้ย
บายบายไตไต
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ย
อืมแล้วนี่คือเจ้าแห่ง ลืมไปหมดแล้ว จำรอยยิ้ม
เอา
อืม เจ้าแห่งเม
อะไรอีกคะ
เจ้าแห่งนางฟ้าปลูกอันนี้ปลูก
โอ้มีผักด้วยเห
บล็อก
บรอกโคลี
รอ โห
ฟักทอง
ฟักทองยักษ์ดูสิ
อ่า
กีวี
ขอขอจับฟักทองยักษ์ได้ไหม
แตงโม แล้วก็
โอ้
ส้ม
ส้ม
โหฟักทองยักษ์
อันนี้คือเจ้าแห่งลิงเจ้าแห่งนางฟ้าดูแล
อ๋อเจ้าแห่งนางฟ้าดูแล
แล้วอันนี้คืออาหารของเจ้าลิง
มีลิง อ๋ออาหารของเจ้าลิง
เย้ยมีลิงร้องด้วย
โอ้
ฮ่า
โอ้
อันนี้คือเจ้าแห่งไอศครีม
เจ้าแห่งไอศครีมมีข้าวโพดด้วย
อ่า
หวัดดี
อู้อะไรอ่ะ
ไต ไต
เฮ้ย โอ้เกตินยำยำยำ
อันนี้คืออาหารของเบบีพวกนี้ แล้วอันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือของหวานของเจ้าพวกนี้
โอ
ไปกัน้ต่อ อันนี้คือเจ้าแห่งนางเงือกสองตัวนี้ อันนี้คือเจ้าแห่งสัตว์วิ่งเร็ว
ต่อมาโซนใหม่ค่ะโซนใหม่
โหโซนไม้
อันนี้คือน้ำทั้งหมดนี่
เฮ้ย
จะช่วยปกป้องไม่ให้มีคนทิ้งขยะ อันนี้อ่ะมองจากภายด้านบน อันนี้ลอยตัวอยู่ในน้ำ
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าแห่ง mermaid เหมือนกันแต่มาอยู่ในแต่เป็น อยู่ในน้ำ
อ๋อค่ะโอ้
นี่ก็คืออาหารนี่ก็คืออาหารนี่ก็คืออาหาร
อยากกินอยากกินขนมปังอะครับหิวข้าวเลยครับอยากกินขนมปังอะครับ
เอาข้าวโพดมากิน
โอ้โห งอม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  อิ่มนะ
งูนี้จะปกป้องถ้ามีคนอะ มาเอาขยะทิ้งลงในน้ำงูตัวนี้จะพ่นพิษใส่
โอ้โห
อันนี้คือลูกของมัน คุณได้รับเชิญ
โอ้ได้รับเชิญเหรอคะโอ้ตื่นเต้นนะได้เขาเป็นแสดงด้วยแสดงอะไรอ่ะ
อ่ะ
อย่าบอกนะว่าจะเป็นแมงสาบอ่ะ เอ้ย
ภาคเสียงแมงสาบเดี๋ยวนี้
ฉันคือเจ้าแห่งสัตว์เลื้อยคลานจอมสกปรก ฉันจะกินทุกอย่างที่เธอทิ้งไว้ถ้าที่ไหนสกปรกฉันจะไปบุกที่นั่น เด็กคนไหนสกปรกฉันจะไปหาเธอ
แล้วเบบีก็ร้องไห้กลัว
ว้า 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 ฮ่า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  ฉันแย่งกินไปแล้ว เธอกินไม่ได้แล้วเพราะฉันทิ้งเชื้อโรคไว้เต็มเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
คนนี้ บ้านสกปรกอีกหรือเปล่า เดินไปตามดูดีกว่า
นี่แน่ ฉันคือฉันเข้าข้างเขานะสิ
โอ้เธอเป็นแมลงสาบผู้ใจดีเหรอ
ใช่
เธอจะไม่ทำลายบ้านที่สะอาดใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้โอเค
แล้วฉันจะทำให้บ้านที่สกปรกสะอาด
โอเค
ว้า วเฮ้ยคุณพ่อได้แต่นอนกินไก่ กินไก่ที่แมลงสาบเกาะแล้วมันเป็นแมลงสาบปลอม
โอ้โอ้ย
ไม่
โอ้ย
เจ้าแก่มันเป็นแมลงสาบปลอม
ปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องกินอาหารที่ไม่สะอาดโอ้ยโอ้ย
เป็นแมลงสาบปลอมฉันรู้ว่าเจ้าเก่ง
เออเหรอคะ
เพราะมันคือแมลงสาบปลอม
โอเค หนูอู้ฉันเจอหน่อไม้ด้วยโอ้ฉันจะกินแล้วกินหน่อไม้แล้วว้ายงู
ไม่
งู งู หนี
มันคือเจ้าแห่งดอก
เด็กๆต้องหนีงูนะอันตรายหนีเร็ว
โอ้โอ้ เง่เง่งูร้องไห้เพราะมันเป็นคนกลัว
อ่า
เจ้าแห่ง แห่งผู้หญิงผู้ชาย
โอเคอ้าวต่อมา ว้าว
เจ้าแห่งน้องหมา
โอ
สัตว์ในบ้าน
้ อันนี้คือโซนเจ้าแห่งน้องหมาโอ้
สัตว์เลี้ยงในบ้าน
เอาแครอทไปให้กินเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านดูสิเต็มเลยนี่ป๊ากินข้าวก่อนนะจบบริบูรณ์แล้ว อ่าอร่อยมากเลย
แล้วหนอนนี่ถ้าใครอยากรู้ว่าหนอนนี่เกิดจากอะไร งูตัวนี้เป็นตัวปูน้ำจากนี้ก็เฉาะใส่ตลอดก็เลย
เกิดจาก
อ๋อ
ขึ้น
โอ้วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ หนูยิ้มได้โชว์ตุ๊กตาของหนูยิ้มหนูแย้มที่มีอยู่นะคะว่ามีเยอะมากแม่ปุ๋ยสะสมมานานมากแล้วนะคะ และยิ้มแย้มก็ได้เล่นบทบาทสมมุติด้วย
ใช่ รกด้วยดูรกเต็มบ้านเลยเดี๋ยวต้องช่วยกันเก็บด้วยนะ
รกดูเต็มบ้านเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนเนาะไปเก็บตุ๊กตาก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย